หนึ่งประเด็นเกี่ยวกับเรื่องสามเหลี่ยมนะครับที่มันชอบออกข้อสอบตั้งแต่การสอบเข้ามหนึ่งไปจนถึงการสอบเข้ามหาวิทยาลัยเนาะก็คือเรื่องของถ้าพี่ป๊อปเอาด้านสั้นสองด้านมาบวกกัน ต้องยาวกว่าด้านที่ยาวที่สุดหรือต้องใช้คำว่าต้องมากกว่าด้านที่ยาวที่สุดหมายความว่าอย่างไรมาขยี้ให้ฟังสมมุติว่าพี่ป๊อปมีด้านยาวด้านหนึ่ง สองแล้วก็สามเด็กๆจินตนาการจินตนาการนะหนึ่งบวกสองมันได้สามเหมือนเราเอาเส้นมาวางต่อกันหนึ่งกับสองมันก็ได้สามมันก็ไม่เกิดสามเหลี่ยมไม่เกิด เอาใหม่หนึ่ง สอง สี่นี่ไปกันใหญ่เลยเส้นหนึ่งยาวสี่ หนึ่งกับสองบวกกันเพิ่งได้สามแต่อีกเส้นหนึ่งมันต้องสี่ยังไงมันก็ไม่เกิดแต่ถ้าสมมติว่าพี่ป๊อปเป็นสอง สอง สามเฮ้ยอันเนี้ยสิสองบวกสองมันได้สี่ซึ่งมันมากกว่าสามเด็กๆลองคิดนะสมมุติพี่ป๊อปเอาด้านสามมาวาง เอาสองกับสองยังไงยังไงมันต้องเกิดเพราะว่าสองบวกสองมันได้สี่แล้วมันเกินพอเกินปุ๊บมันต้องยืดขึ้นมา